สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมใหม่กันหน่อยนะครับ ชื่อเกมว่า Cat Robot นะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเล่น กันก่อนนะครับ ว่าถูกใจเพื่อนๆไหมฮะเป็นเกมแนว Defense นะครับ แต่ว่า แบบนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มีในลักษณะการเล่นนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าชอบไหม นี่นะครับ ก็จะมี wave บอกนะครับมี นี่เมื่อสักครู่นี้ผมกดตรงที่ตัวลูกไฟมานะครับ นี่เราเรียกพลทหารเราออกมานะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ อันนี้ในหน้าแรกนะ ก็ด้านซ้ายบนก็จะมีส่วนของ player ตัวเรานะครับ ก็มีชื่อนะครับ ยศต่างๆ แล้วก็ skill นี่มี skill ด้วยนะครับ ด้านขวานะครับ skill ก็จะบอก EXP บ้างนะครับ การรับเงินมาบ้างเกราะนะครับ ต่างๆนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ เราสามารถอัปเกรดตัวนี้ได้ นี่ เป็นไงครับ เห็นฐานรถไหมครับ เก็บเหรียญอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อัปเกรด Archer นะครับ นี่ เราก็จะเพิ่มสล็อตขึ้นมาให้สล็อตนะครับ นี่ในส่วนของด่านนะครับ โอ้โห มีเยอะแยะมากมายนะครับไป ต่อครับ เราจะเรียกคนดาบออกมานะครับ คนธนูนะครับ เอา เดี๋ยวค่อยฉีดนะครับไฟ โอ้ ภาพสวยงาม ภาพน่ารักมากเลยครับสำหรับเกม Cat Robot นี้เติมเงินสักหน่อยไหมล่ะ กดดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้นะครับ ไหนดู shop สิฮะ shop เขาก็จะ มีแพ็กเกจต่างๆ ให้เราได้เลือกชมนะครับ ผมขอรับเหรียญหน่อย <laughs> สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ไปอัพต่อครับ อัปเกรดไปอีกนะฮะ อัพไปอีกนะครับ น่ารักมาก นี่ เราอัพพลทหารของเราได้นะครับ อันนี้ ธนูนะครับที่อยู่ที่รถ อัพด้วยนะครับ พลทหารอีก ไปครับ ด้านขวาก็จะเป็น แถบไฟฟ้านะครับ ที่เราจะเอาตัวนี้ออกมาได้นี่นะครับ นี่นะครับธนู ดูพลทหารของเราครับ ตัวเล็กน่ารัก อ้าวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอ้ย โดนโจมตีไปหนึ่งทีนะครับ มีหัวใจ มีการสปินเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับทุกคน เพิ่งเล่นพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ มันขึ้นเครื่องหมายตกใจทำไม นะครับ ไปดูพร้อมกันนะครับ แต่ผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ สำหรับส่วนตัวผมก็ชอบนะเกมแนวนี้ โอ้ ธนูไกลนะครับ ธนูไกล มา เดี๋ยวลาดลูกไฟหน่อยครับเรา นี่นะครับ โอ้โห แผดเผา มีของตกระหว่างทางด้วยนะครับ เราบวกอันนี้เข้ามาหน่อยนะ อันนี้เป็นอะไร เป็นปืนน้ำแข็งนะครับ 750 เราติดตั้งปืนน้ำแข็งมาแล้วนะครับ แต่ผมยังอยากให้พลทหารผมได้ เก่งขึ้นกว่านี้อีก เก่งอีกนะครับ ออกมาสิ นี่ได้น้ำแข็งมาแล้วนะครับ เฮ้ย เอ้า ไอ้พลทหารตัวน้อยเราตายอีกแล้วนะครับ มันมีแค่4ตัวเองเนาะ นี่ฟรอสเข้าไป ฟรอสเข้าไปนะครับ งานนี้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เอ้ย สนุกนะครับเกมนี้ อะไรเอ่ย เอา ผมจะเอา <laughs> อะไรวะ อัปเกรด ธนูหน่อยครับ ไป กองหน้าเราไปกันครับ ขอกดซ้ายล่างเร่งความเร็วนะครับ โอ้ย เราเร่งไปเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อ หัวใจเป็น ค่าพลังของรถเรานะครับ แท็บ เอาขอให้มีฮีโร่นี่นะทุกคน เอาดิครับงานนี้ อยากได้ตัว ช่วยอยู่พอดีเลย เริ่มปลดล็อกอะไรเจ๋งๆมาเรื่อยๆนะครับผมเอานักธนูอีก เอาอีก ในเมืองมีอะไร ร้านค้านะครับ มีสปินนะครับ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ที่เราเจอมานะครับ ไม่ได้ปลดล็อกไปแล้ว15ร้านค้า เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะไปดูกันเป็นเพื่อนเขาเรา ไปมีเพื่อนแล้วมีพวกแล้วมีพวกแล้วไปช่วยกัน เดี๋ยวเจ้าตัวพ่อมดนี่มานี่ ยังยืนอยู่เลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอรับเงินหน่อยนะครับ ครับได้มาอีก 2,000 กว่าเหรียญนะครับด้านซ้ายล่างเป็นอะไรเมนูนะครับอันนี้ สถิตินะครับถ้วย ว้าว ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ อลังการพอสมควรนะครับมี clan มี map มี PVP มี arena ด้วยฮะ โอ้ skill ลืมอัพ skill นะครับ เราไม่เอาเหรียญนะครับ ผมต้องการเกาะนะครับ ขอบวกเกาะให้ สมุนแล้วกันนะครับแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ขอเกาะอีกนะครับ เอาความเร็วของนักธนูเราบ้างนะครับ ให้เขายิงเร็วกว่านี้อีก มี level up เอา up อะไรดี อัพเกรด robot ไป อีก900ได้อีกช่องนึงนะครับ มีรีไซเคิลอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยมีเทสลา เราสามารถพลทหารเราออกมาได้อีกไหม ผมต้องการทหารอีก โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอาอันนี้แล้วกัน
นี่เราก็มีน้องเสริมให้น้องๆดูอีกแล้วนะคะ ชื่อน้องต้นกล้านะคะ
3,000นะครับ
เป็นผู้ชายอะ
อันนี้คืออะไรอะผมไม่เข้าใจนะครับ แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันมันถูก <laughs> ขออภัยนะครับไม่ค่อยเก่งภาษา ไป มาลูก ไหนไอ้เนี่ยคืออะไรมันยิงแล้วมันทำอะไรนะ โอเคนะครับเกมนี้โอเคนะผมชอบนะ นี่เขาเรียกว่าอะไรอ๋อฮีโร่มีฮีโร่ด้วยอ่ะ โหดูดิ โห ยังเจ๋งนะครับ ก็จะมีพลังที่เป็นรูปกล้ามนะครับ เลือด อัน การความเร็วโจมตีครับบางตัวก็ตีเร็วตีช้า เจ๋งนะเจ๋งนะ ไปกันเรื่อยๆครับ ไปกันเรื่อยๆเรา เอาออกมาก่อน เว็บที่12แล้วนะครับเรา เฮ้ยมันเริ่มมาเยอะ มันเริ่มมาเยอะ นะ ตอนนี้ 2,200 เอาอีกครับ ดูโฆษณาหน่อยนะครับ มาครับ มาครับ ต่อ 3,000 อัพเลยเรา อัพเลย นักธนูขึ้นมา นักธนูขึ้นมาให้เต็ม เอานักธนูขึ้นมาให้เต็มนะครับ ขึ้น2ชั้นได้ไหม อ๋อ ขึ้น อ๋อ ตัวอ้วน อ้วนขึ้นนะครับ อ้วนขึ้น <laughs> อ้วนขึ้นต้อง damage เยอะขึ้นใช่ไหม นี่กองหลังแน่นจัด กองหลังแน่นจัดนะครับ ถ้าเป็นแนวๆนี้เดี๋ยวผมอยากได้ตัวถึกๆไว้กันรถเราสักคนหนึ่งสักตัวหนึ่งนะ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนครับ ได้อะไร auto play 6 wave 5 gem นะครับ เหรียญก็มีมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ อัพหน่อย อัพหน่อย อยากโหดต้องดูโฆษณานะครับ <laughs> เกมแนวนี้นะครับ กดไป กดไป ฟอร์สไปละ ฟอร์สไป มันไม่ได้เสียอะไรนะครับ จริงๆก็ต้องใช้ได้เรื่อยๆ เอาบอสมา บอสมาไหมครับ โอ้โห หงายเงิบครับบอส หงายเงิบ <laughs> มีวงล้อมาให้ free spin หมุน spin เล่นอีก โอ้ย ตัวเกมหลากหลายนะครับ ไม่น่าเบื่อนะ เล่นไปเรื่อยๆ ปลดมาเรื่อยๆ 13,500 นะครับ จังหวะนี้เราต้องอัพแล้วล่ะ อัพอันนี้ อันนี้คืออะไร skill cooldown Energy Regeneration ผมต้องการธนูอีก เอาอีก เอาอีก เอาเลยเลเวล3เลย แบ็คต้องแข็งแรง อ๋อ ปลดล็อก ช่องเก็บของมานะครับ แค่นี้ใช่ไหม ทำไมมัน เหลือเงินอีก 14,000 เหรียญนะครับ อัพครับ อัพ อ๋อ ดูเจ้าเหมียวเราตัวแรกนะครับ มันคาดหัวแดงนะครับ ผมเอานี่ก่อนละกัน ผมยังอยากให้เขาแข็งแกร่งแล้วยืนได้นานกว่านี้ มันทำยังไงให้มัน นะครับ ผมอยากเขายืนนานเอาอีก อัปเกรดนะครับ โอ้ อัปเกรดได้ด้วยครับ เวลาถึงเลเวล10แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่า เราจะอัพไปทางไหน อันนี้ลมไฟนะครับ น้ำแข็ง อ๋อ ใช้ เพชร10เม็ดนะครับ อัปเกรด ผมอัพนะครับ สายน้ำแข็งนะครับ เพราะผมชื่อไอซ์นะครับ <laughs> เปิดช่องที่6มา มีเลเซอร์นะครับ 400 เอาเลเซอร์ดีครับ ติดรถไว้ก่อนครับเรา พอเราอัปเกรด robot มันก็จะเพิ่มช่องสล็อตมาเรื่อยๆนะครับ นักธนูมา โอเค ไป มาครับ นี่ สายน้ำแข็ง แต่เลือดก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ โอเค สวยงามนะ เอ้ย เกมนี้ ช่องเก็บของว่าไงครับ มีอะไรให้ผม โอ้ย มันมีรายละเอียดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นสร้าง อุปกรณ์อะไรสักอย่างได้ เนี่ยครับ สร้างเกาะได้นะครับ ใส่กับใครเอ่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ใส่กับฮีโร่ โอ้โห ตัวเกมโคตรละเอียดนะครับ โคตรละเอียดนะครับ เอาจริงๆ เกมอย่างนี้นี่เล่นเพลินมากนะครับ เอาลืมเรียกลูกน้องออกมา นี่รถเรามีพลัง 428 เอา 407 โอ้โห ยังโดนนะครับ เอ้ย มีอะไรอีกนะครับ ไปเรื่อยๆ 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 ร่วงครับ ร่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอดูเพลินไปหน่อยนะครับ ภาพมันสวย มันเพลินตาดีนะครับ ล่วงเลยมา 15 นาทีแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเว็บนี้ผมขออนุญาต แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> นะครับ พอแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เขา autoplay ให้เรานะครับ โอเค สนุกสนาน เพลิดเพลินนะครับ จะปิดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> อยากได้นะฮะ แต่พอก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะ ยาวเกินไปนะครับสำหรับ ใครที่สนใจเกมนี้ไปโหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ